セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สร้างมิตรภาพอย่างเรื่อง Crossroads แสบซ่าใสไล่หารักจะเป็นอย่างไรเมื่อคำสัญญาในวัยเด็กของสามเพื่อนเคยซี้ได้กลับมาทวงมิตรภาพของพวกเธอคืนหลังจากที่แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองการออกเดินทางเพื่อทำตามความปรารถนาในวัยเด็กจึงได้เริ่มต้นขึ้นพวกเธอจะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนซี้และรักกันเหมือนเดิมได้หรือไม่นั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วนไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกันหากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาในเมืองเล็กๆที่รัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาเด็กสาวเพื่อนซี้ตัวน้อยสามคนที่ประกอบไปด้วยลูซี่คิดและมีมี่กำลังแอบออกมาจากบ้านในตอนดึกเพื่อทำการฝังกล่องแคปซูลกาลเวลาพร้อมสัญญากันไว้ว่าเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมปลายทั้งสามจะกลับมาเปิดกล่องนี้ด้วยกันอีกครั้งแปดปีผ่านไปลูซี่เติบโตขึ้นเป็นบริตนีย์สเปียร์เอ้ยไม่ใช่เธอเติบโตขึ้นเป็นสาวแสนสวยฉลาดเพียบพร้อมและเป็นตัวแทนนักเรียนในการกล่าวประกาศจบพิธีการศึกษาลูซี่อาศัยอยู่กับพ่อสองคนหลังจากที่แม่ได้หนีจากไปตั้งแต่เธออายุได้เพียงแค่สามขวบเท่านั้นพ่อเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถที่พยายามอัดแน่นการเรียนให้กับลูซี่มาโดยตลอดหลายปีเพื่อหวังให้ลูกสาวได้เป็นหมอและมีหน้าที่การงานดีๆอย่างที่เขาอยากจะให้เป็นโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าลูซี่ชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจแถมเธอยังอยากจะพบหน้าแม่มาโดยตลอดอีกด้วยแต่พ่อก็ได้กล่าวห้ามเอาไว้พร้อมบ่ายเบี่ยงอยู่ทุกครั้งที่ลูกสาวถามซึ่งลูซี่ก็ยังคงคิดในแง่ดีว่าแม่อาจจะอยากกลับมาหาเธอแต่ด้วยความละอายใจทำให้แม่ไม่กล้าที่จะมาดังนั้นการจะได้เจอแม่อีกสักครั้งก็คือปมในใจของลูซี่มาโดยตลอดที่โรงเรียนทำให้รู้ว่าในตอนนี้เพื่อนซี้วัยเด็กสามคนได้กลายเป็นเพียงคนรู้จักกันผิวเผินเท่านั้นหลังจากเวลาผ่านไปหลายปีลูซี่คิดว่าเธอเป็นเด็กเรียนจำเป็นต้องอยู่กับคนประเภทเดียวกันส่วนคิดสาวผิวเข้มกลายเป็นสาวป๊อปของโรงเรียนเธอบ้าอำนาจและชอบข่มทุกคนที่ด้อยกว่าอยู่เสมอมีมี่กลายเป็นเด็กสาวใจแตกที่ท้องได้ห้าเดือนเธอไม่ยอมบอกว่าใครคือพ่อของเด็กและมักถูกเพื่อนๆในโรงเรียนคอยพูดจาถากถางความผิดพลาดของเธออยู่เสมอหลังพิธีจบการศึกษาลูซี่กลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมตัวไปงานพรอมของโรงเรียนแต่ความรู้สึกสับสนมันทำให้เด็กสาวเริ่มร้องไห้กับพ่อของเธอและบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้รู้ว่าลูซี่ถูกเลี้ยงดูมาประหนึ่งนกน้อยในกรงทองเธอทำตามระเบียบที่พ่อขีดเอาไว้ไม่เคยนอกกรอบไม่เคยทำในสิ่งที่อยากทำส่วนพ่อก็ต้องการยัดความสมบูรณ์แบบให้กับลูกสาวเพียงเพราะเขาต้องการให้ลูกได้ดีในงานพรอมมีมี่สาวท้องได้เข้ามาชักชวนให้ลูซี่กับคิดไปขุดกล่องแคปซูลย้อนเวลาตามสัญญาในวัยเด็กด้วยกันซึ่งในตอนแรกเพื่อนทั้งสองก็กล่าวปฏิเสธเพราะลูซี่ดันติดภารกิจเปิดซิงของตัวเองให้กับเพื่อนเด็กเรียนด้วยกันด้วยเหตุผลที่ว่าต่อไปทั้งสองจะเข้ามหาวิทยาลัยไปพร้อมกับความซิงอยู่ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับกลุ่มวัยรุ่นอย่างพวกเขาแต่ถึงอย่างไรสุดท้ายลูซี่ก็ไม่กล้าพอที่จะทำมันลงเพราะเธอไม่ได้รักเพื่อนของเธอในแบบคู่รักส่วนคิดสาวผิวเข้มเธอก็คิดว่าการไปขุดกล่องเป็นเรื่องไร้สาระแถมตอนนี้เธอก็มีคู่มั่นหนุ่มมหาวิทยาลัยอยู่ที่ แอล เอ ซึ่งเธอก็โตพอที่จะไม่ทำเรื่องเด็กๆแบบนี้อีกต่อไปแล้วแต่ขณะที่กำลังเต้นรำกับเพื่อนกลุ่มสาวป๊อปในแก๊งคิดก็โดนเพื่อนๆพูดจาแขวะถึงคู่หมั้นหนุ่มว่าในตอนนี้เขากำลังอาจจะนอกใจเธออยู่ก็เป็นได้ทำให้ในดึกคืนนั้นสามสาวเพื่อนเคยสนิทจึงได้มารวมตัวกันที่จุดนัดพบอีกครั้งด้วยความเซ็งกับเรื่องที่เจอกันมาก่อนหน้านี้และเมื่อทั้งสามขุดกล่องใบเก่าเก็บที่ลืมทุกอย่างไปหมดแล้วขึ้นมาเปิดดูพวกเธอก็ได้พบกับข้าวของที่เคยขอพรกันไว้สมัยยังเด็กเริ่มจากคิดที่ฝังตุ๊กตาบาร์บี้เจ้าสาวแสนสวยเอาไว้ซึ่งดูเหมือนเธอจะได้สมใจเป็นคนแรกเพราะอีกไม่นานคิดก็จะได้แต่งงานกับคู่หมั้นหนุ่มมหาวิทยาลัยลูซี่ฝังล็อกเก็ตที่มีรูปถ่ายคู่กับแม่สมัยเธอยังเด็กพร้อมคำขอที่อยากออกไปตามหาแม่สักครั้งส่วนมีมี่ฝังพวงกุญแจลูกโลกด้วยคำขอที่เธออยากจะออกไปท่องโลกกว้างและได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระหางานทำไปเรื่อยๆโดยเริ่มจาก แอล เอ เป็นที่แรกมีมี่พูดพร้อมยื่นกระดาษใบปลิวโฆษณาการประกวดวงดนตรีให้ลูซี่กับคิดได้ดูซึ่งเธอก็ได้กล่าวชวนให้ทั้งสองไปร่วมสร้างฝันด้วยกันโดยการติดรถของเบนชายหนุ่มนักดนตรีคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานแต่ก็ดูเหมือนสองสาวจะลังเลใจเพราะความห่างเหินที่ผ่านมามันทำให้พวกเธอไม่สนิทใจเท่าที่ควรและสุดท้ายทั้งสามก็แยกย้ายจากกันโดยไม่ได้ให้คำตอบอะไรที่แน่นอนระหว่างนั้นปัญหาก็เริ่มกัดกินความคิดของแต่ละคนเข้ามาเรื่อยๆ คิดสาวผิวเข้มมีปัญหาความสัมพันธ์ระยะไกลกับแฟนหนุ่มเพราะเธอไม่ได้เจอเขาเลยตั้งแต่คริสต์มาสเมื่อปีก่อนแถมชายหนุ่มยังกล่าวบ่ายเบี่ยงที่จะมาหาเธออยู่เสมอส่วนลูซี่ก็ถูกฝากให้ฝึกงานกับหมอที่เป็นลูกค้าประจำอู่รถของพ่อในโรงพยาบาลได้แล้วและด้วยความที่เป็นเด็กในกรอบมาโดยตลอดแต่ก็อยากคลายปมเรื่องของแม่ทำให้ไม่นานทั้งสามสาวก็ได้กลับมาเจอกันที่หน้าบ้านของมิมี่ในเช้ามืดของวันถัดมาคิดขอติดรถไปหาแฟนหนุ่มเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์เขาลูซี่ตัดสินใจหนีออกมาจากบ้านทิ้งโน้ตบางส่วนให้กับพ่อและขอติดรถไปตามหาแม่ในรัฐทางผ่านก่อนถึง แอล เอ หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็เริ่มออกเดินทางไปด้วยกันซึ่งดูเหมือนว่าเบนจะให้ความสนใจในตัวของลูซี่อยู่ไม่น้อยแต่เขาก็ถูกมีมี่พูดเบรกเอาไว้ระหว่างขับรถผ่านไปหลายรัฐในคืนแรกเบนขอพักระหว่างทางซึ่งมีมี่ก็เสนอให้คนอื่นขับรถแทนเขาเพื่อเป็นการแบ่งเบาแต่เบนก็ได้กล่าวปฏิเสธด้วยเหตุผลยื่นคำขาดว่ารถคันนี้เป็นของเขาและเขามีสิทธิ์ขับมันได้เพียงคนเดียวเท่านั้นทำให้ทั้งสี่ได้ไปทำข้อตกลงสรุปค่าใช้จ่ายระหว่างการเดินทางที่ร้านอาหารข้างทางแห่งหนึ่งโดยมีลูซี่เป็นหัวหลักในการช่วยคำนวณเงินของทุกคนที่เอามารวมกันแต่มันก็น้อยเกินกว่าที่พวกเขาจะหาที่พักหรืออาหารดีๆอยู่ในระหว่างนี้ทำให้ต้องเริ่มประหยัดกันมากขึ้นและได้เข้าพักที่โรงแรมโมเตลหรือโรงแรมม่านรูดรายชั่วโมงแทนเช้าวันถัดมาระหว่างที่สามสาวได้เข้ามาใช้ห้องน้ำร่วมกันพวกเธอก็ได้รับรู้ข่าวลือว่าเบนเคยติดคุกคดีฆ่าคนตายหลังจากที่เหล่านักเรียนในโรงเรียนได้เล่าต่อๆกันมาเมื่อครั้งที่เบนเคยไปเล่นดนตรีที่งานพรอมมาก่อนหน้านี้ซึ่งมีมี่ก็กล่าวยังไม่มั่นใจกับเพื่อนทั้งสองทำให้สาวๆเริ่มที่จะเกิดความระแวงในตัวของชายหนุ่มแปลกหน้าแต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกมากจนเกินไปเพราะกลัวหากเป็นจริงดังข่าวลือพวกเธออาจจะถูกหลอกมาฆ่าจริงๆก็เป็นได้ในดึกคืนนั้นลูซี่ตัดสินใจโทรไปหาพ่อเพื่อจะบอกว่าเธอปลอดภัยดีแต่พ่อที่ไม่ฟังก็โกรธและพูดจาโมโหอย่างหนักถึงการกระทำที่ไม่ค่อยฉลาดนักของลูกสาวลูซี่จึงได้ตัดบทโดยการวางสายไปในทันที วันถัดมาระหว่างที่กำลังเดินทางผ่านไปถึงรัฐลุยเซียนาจู่ๆรถของเบนก็เกิดมีปัญหาขึ้นมาลูซี่จึงใช้วิชาลูกสาวเจ้าของอู่ซ่อมรถและได้พบว่าหม้อน้ำแตกทำให้เบนต้องออกไปเรียกรถลากเพื่อนำรถไปซ่อมที่อู่บริเวณใกล้ๆซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายสูงถึงสามร้อยห้าสิบเหรียญทำให้ลูซี่เริ่มถอดใจเพราะพวกเธอไม่มีเงินพอที่จะมาจ่ายค่าซ่อมรถได้และเรื่องการเดินทางคงต้องจบลงแต่ก่อนที่ลูซี่จะได้โทรหาพ่อมีมี่ก็เกิดคิดไอเดียบางอย่างขึ้นมาก่อนจะกล่าวขอร้องให้ลูซี่อยู่เพื่อเธออีกสักครั้งหลังจากนั้นสามสาวจึงได้ตัดสินใจที่จะไปยังบาร์แห่งหนึ่งแต่งตัวสุดเซ็กซี่เพื่อทำการประกวดร้องเพลงคาราโอเกะชิงเงินรางวัลจากทิปตามความพึงพอใจของคนดูโดยมีมี่จะเป็นคนร้องนำและให้ลูซี่กับคิดช่วยกันเป็นคอรัสแต่คุณแม่ที่ถูกแสงไฟสาดส่องบวกกับอาการประหม่าตามฮอร์โมนทำให้เธอไม่สามารถอ้าปากร้องเพลงออกมาได้และเพื่อแก้ไขสถานการณ์ลูซี่จึงต้องกลายมาเป็นคนร้องนำแทนเมื่อเด็กสาวได้ทำตามความชอบของตัวเองเธอก็เฉิดฉายเหมือนกับนกที่สยายปีกออกมาบินได้อย่างอิสระลูซี่กับเพื่อนๆทำการแสดงร้องเพลงได้อย่างสมบูรณ์แบบจนสามารถคว้าเงินรางวัลจากทิปของคนดูมาได้ซึ่งมันก็เกินจำนวนที่ต้องการเป็นอย่างมากแต่แล้วขณะที่ลูซี่กับเพื่อนๆกำลังเต้นฉลองความสำเร็จด้วยกันก็มีชายหนุ่มเข้ามาลวนลามเธอทำให้เบนจำเป็นต้องเข้ามาช่วยปกป้องและพาเหล่าสาวๆกลับออกไปในคืนนั้นพวกเขาได้มาพักที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งซึ่งมันก็เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแต่เบนกลับขอตัวออกไปทำให้เหล่าสาวๆได้ร่วมดื่มและสังสรรค์กันอย่างเต็มที่พวกเธอพูดคุยเปิดใจกันตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าทำให้รู้ว่าเหตุผลที่คิดเป็นสาวป๊อปสายมั่นเพราะเกิดจากเรื่องราวในวัยเด็กที่เธอเคยอ้วนมาก่อนจนถูกแม่กดดันอย่างหนักและที่แย่ไปกว่านั้นเมื่อเธอผอมลงและสวยขึ้นแม่กลับไม่ชอบเธอมากกว่าเก่าส่วนลูซี่ก็ต้องการออกตามหาแม่เพราะเธอรู้มาเสมอว่าสมัยเด็กพ่อกับแม่ชอบทะเลาะกันจนแม่อาจจะเอือมพ่อและไม่กล้าที่จะกลับมาและความคิดลึกๆในใจของลูซี่ก็ยังคาดหวังว่าแม่ต้องการที่จะพบเธอส่วนมีมี่เธอไม่ได้ท้องเพราะใจง่ายจนไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเด็กซึ่งหลังจากที่ทะเลาะกับแฟนหนุ่มได้ไม่นานในงานปาร์ตี้ของสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งด้วยความเสียใจเธอได้ดื่มอย่างหนักและมีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งดื่มเป็นเพื่อนเธอจำได้ว่าเขาชอบดื่มเบียร์ขวดสีน้ำเงินหลังจากที่ดื่มกันอย่างหนักเขาได้อาสาพาเธอไปส่งที่บ้านเหมือนผู้ชายที่แสนดีทั่วไปแต่สุดท้ายเธอก็กลับถูกเขาข่มขืนมีมี่แจ้งความไม่ได้เพราะยากจนและยังอยู่ในรถของคู่กรณีอย่างสมัครใจทำให้เธอเลือกที่จะเก็บเด็กเอาไว้และคอยหาพ่อแม่บุญธรรมให้กับลูกของเธอแทนเมื่อเพื่อนๆต่างได้ยินเรื่องราวของกันและกันในมุมมองที่พวกเธอไม่เคยรู้มาก่อนมันก็ทำให้ทั้งสามได้สัญญากันใหม่ว่าจะกลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกครั้งหลังจากที่ซ่อมรถเสร็จทั้งสี่ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อเบนกลับมารับสาวๆโดยที่เขาไม่ยอมเอ่ยปากพูดอะไรหลังจากที่หายไปตลอดทั้งคืนลูซี่จึงได้กล่าวขอบคุณถึงเรื่องที่เขาได้ช่วยเธอเอาไว้แต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ตอบกลับเธอมาอยู่ดีเมื่อถึงจุดพักรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งหลังจากที่สามสาวได้ทำธุระของตัวเองเสร็จแล้วพวกเธอกลับมาที่รถและได้พบว่าเบนได้นอนหลับอย่างหมดแรงอยู่ในรถของเขา ทั้งสามจึงได้ตัดสินใจที่จะแอบขับรถเพื่อช่วยแบ่งเบาแต่เมื่อเบนตื่นขึ้นระหว่างทางเขาก็แสดงอาการไม่พอใจขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดพร้อมบอกให้สาวๆจอดรถในทันทีจากนั้นเบนก็เริ่มวิ่งออกไปนอกรถพร้อมแสดงพฤติกรรมโมโหแบบสุดๆจนทั้งสามสาวคิดว่าเขาอาจจะฆ่าพวกเธอก็เป็นได้แต่เมื่อไม่มีอะไรจะเสียลูซี่จึงจำเป็นต้องเข้าไปพูดคุยกับเขาและบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้รู้ว่าเบนรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมากที่ต้องอยู่กับเหล่าผู้หญิงมากมายเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจกับเรื่องใดๆเพราะเขาเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวในกลุ่มซึ่งสิ่งเดียวที่พอจะเยียวยาความรู้สึกนี้ได้คือการที่เบนได้เป็นเจ้าของรถและได้บังคับมันด้วยตัวเองลูซี่ที่ได้ฟังเช่นนั้นจึงได้กล่าวอย่างเข้าใจก่อนจะยื่นกุญแจรถคืนให้กับเขาด้วยความเห็นใจไม่นานหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงลูซี่ตัดสินใจเอ่ยปากถามเบนถึงเรื่องที่เขาเคยติดคุกมาก่อนซึ่งเบนก็กล่าวยอมรับว่ามันเคยเป็นเช่นนั้นลูซี่จึงได้ถามย้ำว่าเขาเคยฆ่าคนตายมาจริงๆหรืออย่างไรเบนหยุดชะงักลงก่อนที่จะหัวเราะออกมาว่าทำไมพวกเธอถึงได้คิดแบบนั้นทั้งสามจึงได้เล่าเรื่องข่าวลือที่ได้ยินมาให้กับเบนได้ฟังซึ่งเขาก็ตอบกลับมาด้วยสีหน้าที่ร่าเริงว่าความจริงแล้วเขาโดนข้อหาพาตัวน้องสาวต่างพ่อออกนอกรัฐก่อนวัยบรรลุนิติภาวะเนื่องจากพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายของเธอและด้วยความที่ไม่ถูกกับพ่อเลี้ยงทำให้เบนได้ถูกเขาแจ้งจับในเรื่องนี้ซึ่งมันก็ทำให้เหล่าสามสาวต่างโล่งใจไปตามๆกันในดึกคืนนั้นทั้งสี่ตัดสินใจจะตั้งแคมป์เปลี่ยนบรรยากาศในเนินป่าหินข้างทางเพื่อประหยัดงบสำหรับการเดินทางขณะเดียวกันลูซี่ก็ได้แต่งกลอนในสมุดจดบันทึกของเธอและเบนก็ดูจะให้ความสนใจกับมันอยู่ไม่น้อยก่อนที่เขาจะขอร้องให้เธอลองอ่านมันให้ฟังซึ่งเนื้อหาก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเด็กสาวสู่หญิงสาวที่กำลังติดอยู่ในสภาวะครึ่งๆกลางๆของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าทุกอย่างจำเป็นต้องใช้เวลาและในตอนนี้เธอก็ไม่ใช่เด็กสาวอีกต่อไปแล้วหลังจากที่อ่านจบเบนกับลูซี่ก็เคลิ้มสบตาและเกือบที่จะได้จูบกันแต่แล้วจู่ๆเสียงกรีดร้องของมิมี่ก็ดังขึ้นเธอรุกพรวดออกจากกอไม้ขณะที่กำลังทำธุระส่วนตัวด้วยความสะดุ้งสุดขีดพร้อมตะโกนว่ามีอะไรบางอย่างกัดเข้าไปที่ก้นของเธอและเมื่อทุกคนได้เพ่งดูก็ได้พบว่ามันเป็นเพียงแค่รอยยุงกัดก็เท่านั้นวันถัดมาเมื่อมาถึงเมืองทูซอนรัฐแอริโซนาลูซี่กล่าวล่ำลาเพื่อนๆด้วยความตื่นเต้นที่เธอจะได้พบกับแม่อีกครั้งซึ่งเหล่าเพื่อนๆก็ได้บอกกับลูซี่ไปว่าหากมีอะไรขัดข้องก็สามารถไปตามหาพวกเขาที่โรงแรมกันได้เพราะในคืนนี้ทั้งสามก็จะพักที่เมืองนี้ด้วยเช่นกันจากนั้นลูซี่ก็ได้พบกับแม่สมใจหวังแม่แต่งงานใหม่มีลูกชายกำลังโตสองคนซึ่งเป็นน้องต่างพ่อของลูซี่และดูเหมือนแม่จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นักเมื่อได้พบกับลูกสาวที่เธอเป็นคนทิ้งมากว่าสิบห้าปีในดึกคืนนั้นฝนตกหนักที่โรงแรมลูซี่มาเคาะห้องของเพื่อนๆด้วยสภาพเปียกปอนทั้งน้ำตาเบนเข้ามาถามเธอด้วยความเป็นห่วงและมันก็ทำให้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ไม่เคยต้องการลูซี่เลยสักครั้งซึ่งพ่อก็เป็นคนบังคับให้แม่เก็บลูซี่เอาไว้และเมื่อเธอเกิดมาแม่ก็ไม่เคยใยดีลูกสาวอีกเลยลูซี่ร้องไห้อย่างหนักกับเบนด้วยความผิดหวังเป็นอย่างมากหลังจากที่เริ่มทำใจได้แล้วนั้นลูซี่ก็นำเรื่องที่เกิดขึ้นมาบอกให้กับเหล่าเพื่อนๆได้ฟังว่าต่อไปนี้เธอคงจะรู้สึกแปลกๆที่ไม่มีแม่อีกต่อไปแล้วสองสาวเพื่อนซีจึงได้พูดปลอบใจว่าอย่างน้อยลูซี่ก็ยังมีพวกเธอที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเสมอ เช้าวันถัดมาเบนตัดสินใจปลอบใจลูซี่โดยการนำกลอนที่เธอเขียนไว้ในสมุดจดบันทึกมาแต่งทำนองให้และชวนให้เธอไปร่วมร้องมันในห้องอาหารของโรงแรมด้วยกันอย่างมีความสุขลูซี่กล่าวขอบคุณที่เบนช่วยให้เธอกลับมามีความรู้สึกดีอีกครั้งทั้งสองสบตากันเล็กน้อยก่อนที่จะโน้มตัวลงมาจูบกันอย่างหวานซึ้งทั้งสี่เริ่มออกเดินทางไปพร้อมกันอีกครั้งและเมื่อมาถึง แอล เอ พวกเขาก็พากันไปปลดปล่อยความเหนื่อยล้าที่ริมชายหาดด้วยความสนุกสนานลูซี่บอกกับเบนว่าเธอตัดสินใจที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัยและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตามใจที่เธอต้องการระหว่างที่อยู่โรงแรมคิดได้โทรหาแฟนหนุ่มคู่มั่นว่าเธอได้มาอย่าง แอล เอ เพื่อมาหาเขาแต่ชายหนุ่มก็ยังคงกล่าวบ่ายเบี่ยงที่จะเจอโดยให้เหตุผลว่าเขามีสอบปลายภาคซึ่งมันก็สร้างความหงุดหงิดใจให้กับเธอเป็นอย่างมากก่อนที่จะชวนเพื่อนๆออกไปเดินเล่นเปิดหูเปิดตาด้วยกันแต่เบนกับลูซี่ที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางมาตลอดทั้งวันก็ได้กล่าวปฏิเสธซึ่งเบนก็แสดงความไว้วางใจโดยการโยนกุญแจรถของเขาให้กับคิดและมิมี่ได้ออกไปเที่ยวชมเมืองด้วยกันขณะที่เพื่อนๆได้ออกไปข้างนอกหนุ่มสาวที่อยู่ห้องเพียงสองต่อสองก็ได้ทำการเล่นละครบทรักสุดสวัสดิ์กันอย่างโรแมนติกคิดได้ขับรถพามีมี่ติดสอยห้อยตามมาอย่างหอพักของแฟนหนุ่มเพื่อหวังจะพิสูจน์อะไรบางอย่างหลังจากที่เคาะประตูได้ไม่นานชายหนุ่มก็แสดงอาการลุกลนเมื่อได้เห็นคิดที่มาเซอร์ไพรส์เขาและมันก็เผยให้เห็นว่าเขาได้อยู่กินกับหญิงสาวคนอื่นไปเสียแล้วคิดเริ่มสับสนพร้อมด่าทอถึงการกระทำของแฟนหนุ่มจังหวะที่กำลังครุ่นคิดเธอก็ได้สังเกตเห็นขวดเบียร์สีน้ำเงินที่เขากำลังกระดกดื่มเรื่องเล่าของมีมี่กลับเข้ามาในหัวคิดลากมีมี่ที่รู้ว่าเพื่อนของเธอรู้ความจริงเข้าแล้วทั้งน้ำตาเพราะหนุ่มคนที่ข่มขืนมีมี่แท้จริงแล้วคือคู่มั่นจอมลวงโลกของเธอความเจ็บปวดทวีคูณเป็นสองเท่าคิดโกรธแค้นแฟนหนุ่มที่เขาทำร้ายจิตใจของเธอแถมยังทำลายชีวิตของเพื่อนเธออีกจังหวะเดียวกันมีมี่ก็วิ่งหนีออกมาด้วยความหวาดกลัวถึงความจริงที่ต้องเผชิญซึ่งคิดก็ชกไปที่หน้าของอดีตแฟนหนุ่มพร้อมวิ่งลงไปตามมีมี่แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อมีมี่ดันพลาดท่าตกลงจากบันไดบาดเจ็บรุนแรงและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้เธอได้สูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปตลอดกาลมีมี่บอกความจริงกับลูซี่ทั้งน้ำตาว่าลูกคือเหตุผลที่เธออยากมีชีวิตอยู่และเธอก็เพิ่งมาคิดได้ตอนที่ถึง แอล เอ ว่าเธอจะเลี้ยงลูกเองแต่มันก็กลับสายเกินไปจากนั้นลูซี่จำเป็นต้องโทรบอกผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่พอจะจัดการกับเรื่องทุกอย่างได้นั่นก็คือพ่อของเธอและเมื่อเขาได้พบกับลูกสาวบทสวดชุดใหญ่ก็ถาโถมเข้ามามากมายแต่พ่อก็ได้ให้อภัยเพราะมันอาจจะเป็นเพียงความคิดที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของลูซี่ก่อนที่เขาจะบอกไปว่าหลังจากที่กลับไปทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นดังเดิมเหมือนอย่างที่มันควรจะเป็นลูซี่กลับมาที่โรงแรมเพื่อมาเก็บเสื้อผ้าของเธอกับเพื่อนๆย้ายไปอยู่โรงแรมของพ่อเตรียมตัวที่จะกลับบ้านเบนได้เข้ามาเห็นด้วยความประหลาดใจแต่ก็ได้รู้ไปว่าลูซี่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของพ่อซึ่งเขาก็รู้สึกผิดหวังพร้อมเดินจากไปด้วยคำพูดที่บอกว่าเขาเข้าใจเธอดีเช้าวันถัดมาคิดเข้ามาเยี่ยมมีมี่ด้วยความรู้สึกผิดที่มีต่อเพื่อนซี้มาโดยตลอดเพราะเธอเคยพูดจาถากถางมีมี่ที่โรงเรียนกับเหล่าเพื่อนๆมากมายทั้งสองโอบกอดกันด้วยความเข้าใจ ซึ่งไม่นานสามสาวก็ได้เตรียมตัวที่จะกลับบ้านไปพร้อมกับพ่อของลูซี่ พวกเธอยังคงกล่าวเสียดายถึงเรื่องงานประกวดร้องเพลง เพราะมิมี่กับคิดอยากให้ลูซี่ทำเช่นนั้น เธอมีพรสวรรค์ในด้านนี้มากกว่าใคร แต่ลูซี่ที่ไม่สามารถก้าวข้ามผ่าน safe zone ของตัวเองได้ ก็ได้กล่าวปฏิเสธไปอย่างน่าผิดหวัง เมื่อเก็บของกันเสร็จแล้วนั้น ลูซี่ก็ได้กล่าวล่ำลา พร้อมโอบกอดเบนออกมาอย่างเจ็บปวด แต่จังหวะที่อยู่บนรถแท็กซี่กับพ่อและเพื่อนๆ เธอก็ตระหนักได้ว่าทุกอย่างที่เธอทำเพียงเพราะต้องการเอาใจพ่อแทนที่จะเป็นตัวของเธอเอง ลูซี่ยื่นล็อกเก็ตที่มีรูปของแม่ให้กับพ่อ ก่อนที่จะพูดไปอย่างแน่วแน่ ว่าเธอไม่อยากเป็นแบบแม่ และไม่อยากหนีตัวตนของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นพ่อก็ควรปล่อยให้เธอได้ทำตามความต้องการจริง ๆ เสียที และเมื่อพูดจบลูซี่ก็เร่งลงจากรถวิ่งเข้าไปกระโดดกอดเบนด้วยความดีใจ ว่าเธอสามารถออกมาจากกรงนกของตัวเองได้แล้วจริง ๆ พ่อเฝ้ามองดูลูกสาวตัวน้อย ที่ก้าวข้ามผ่านเส้นของเด็กสาว เป็นหญิงสาวอย่างเต็มตัว เขาไม่สามารถบังคับเธอได้อีกต่อไปแล้ว แต่ถึงอย่างไร เขาก็จะอยู่เคียงข้างลูซี่เหมือนกับเพื่อนๆของเธอ ไม่นานพ่อก็ได้มาเชียร์ลูกสาวร้องเพลง ซึ่งมันก็เป็นเพลง I'm Not a Girl Not Yet a Woman ที่ลูซี่ได้เขียนกลอนเอาไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีเบนกับเพื่อนๆ ร่วมเล่นดนตรีและร้องคอรัสด้วยกัน ซึ่งมันก็ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนพ่อที่ได้เห็นความสามารถของลูซี่เป็นครั้งแรก ก็มีความรู้สึกปลื้มปริ่มกับลูกสาวเป็นอย่างมาก ในดึกคืนนั้นสามสาวเพื่อนซี้ได้ตัดสินใจทำกล่องแคปซูลกันอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้พวกเธอได้ตกลงกันไว้ ว่าจะไม่กลับมาเปิดมันอีก แต่จะใช้มันบอกลาอดีตที่ผ่านมา ทั้งสามนำของที่เคยสร้างรอยแผลให้กับพวกเธอ ใส่ลงไปในกล่องพร้อมฝังมันลงดิน เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า ต่อจากนี้จะต้องเดินไปทางไหน แต่ในตอนนี้ทั้งสามคือเพื่อนรักที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันตลอดไป และหนังของเราก็ตัดจบ แต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ